ริญ อรุณทอแสง
มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแดงร่วมแรงร่วมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแรกเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างตาแสงสว่างส่องทั่วพระสุธา ภูเขาขวางกันไม่หวั่นบุรา สองเท้าฟันฝ่า โนแฟต ทำสมาธิที่ดอยอินทนท์ ความรักซาบซึ้งความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตรกับได้พบมิตร ทุกจิตทุกใจ ทุกคน กัลยาณมิตร แน่สนิทจิตในทุกคน เคียงกันไม่บน แม้ เหนื่อยล้าปานใดแม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่แน่ ไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกล ไม่ไกล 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 คว้าไปเถอะนะพวกเรา เพื่องานหลวงพ่อ เพื่องานหลวงพ่อสานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือ ไม่นานแน่แน่ ไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกล ไม่ไกล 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 ว่าไปเถอะนะพวกเรา